สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โอเค ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์นิดนึง เราจะเปิดรับดูดวงถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ เป็นการดูดวงแบบส่วนตัวเนาะ ก็คือจะเหลือแค่วันนี้วันที่ 29 นะคะ 29 30 31 เหลือเวลาอีก 3 วัน เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ คิวก็มีจำกัดนะ อย่างวันนี้ก็จะเหลือวันที่ 29 ก็จะเหลือแค่ 1 คิวเท่านั้นที่ยังว่างอยู่นะคะ แต่ณตอนเนี้ยตอนที่คลิปออกไปแล้วไม่รู้จะยังว่างอยู่ไหมนะ <laughs> แล้วก็ วันที่ 30 ก็มีคนจองมาแล้วนะคะ ยังเหลืออีกประมาณ 5 คิวมั้ง ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครจะจองก็รีบจองนะ แต่ถ้า หมดวันที่ 31 ไปแล้วก็คือไม่รับดูแล้วนะ ทุกกรณีนะคะ ต่อให้แบบเคยดูดวงกันมาแบบบ่อยแค่ไหนกี่ครั้งก็ตามแล้ว จะขอให้ดูอีก ถ้าคือช่วงที่ไม่ได้เปิดรับก็คือไม่รับเลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเหลือเวลา 3 วันนะ ถ้าใครจะดูก็รีบดูนะจ๊ะ อ่ะ มาเข้าเรื่องนะคะ เรื่องไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Cups Nine of Coins Hangman Death High Priestess Cultivation Sustenance Spiritual Quest โอเค เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอเค พลังงานเนี่ยมันขึ้นในเรื่องที่เหมือนกับว่าคุณอะอยู่ในจุดที่ ตื่นรู้หรือเข้าใจสถานการณ์รอบๆตัวได้เป็นอย่างดี อยู่ในจุดที่ยอมรับว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่มันใช่ก็คือใช่ อะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คือคุณอยู่ใน สถานการณ์ที่เหมือนกับว่ายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไม่ดิ้นรน ไม่ดื้อดึง ไม่พยายามต่อต้าน อย่างเช่น อะไรจะเกิด คุณก็ปล่อยให้มันเกิด คุณยอมรับกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิด หรือผลลัพธ์ที่กำลังจะตามมา หรือถ้าใครที่เขาอยากอยู่ก็คืออยู่ ถ้าใครที่เขาจะไป คุณก็จะไม่รั้งอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับ ตื่นรู้เข้าใจ แล้วก็ยอมรับสภาพ แล้วทีเนี้ยพอคุณคิดได้ พอคุณปล่อยวาง มันเกิดการเปลี่ยนแปลง พลังงานเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณเหมือนคนที่ได้ผ่านบททดสอบอะ คุณอาจจะเจอบททดสอบที่ยากลำบากมาก่อน แล้วทีเนี้ยมันเหมือนเขาอยากรู้ว่า ถ้าคุณเจอเรื่องแบบเนี้ย คุณจะรับมือกับ สิ่งเหล่านี้ยังไง ถ้าคุณเจอความผิดหวังแบบนี้ เจอปัญหาแบบนี้คุณจะรับมือยังไง คุณจะปล่อยวางได้ไหม คุณจะก้าวต่อไปได้ไหม หรือคุณจะติดอยู่กับบ่วงตรงนี้ ไม่ก้าวไปไหนเลย ทีเนี้ยคุณอาจจะติดอยู่ตรงเนี้ยมาสักพักแล้ว แต่ตอนนี้คุณปลดปล่อยตัวเองได้ คุณ move on ได้ คุณเหมือนปล่อยวางมากขึ้น พร้อมที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลง พอคุณผ่านจุดนี้ไปได้ มันเหมือนคุณผ่านบททดสอบ แล้วก็ไปสู่ เลเวลใหม่อีกเลเวลหนึ่ง เป็นการเดินหน้า นะคะ ไปสู่ quest ใหม่ในชีวิต แล้ว มันก็พอมันเริ่ม phase ใหม่ของชีวิตอะ phase เก่ามันก็ต้องจบ เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ ปัญหาอะไรต่างๆอะมันก็ต้องจบ จบเพื่อที่จะไปเริ่มใหม่ และการเริ่มใหม่ในครั้งนี้ มันก็เป็นการเริ่มใหม่ที่ดี บางคนนะคะ อาจจะมีคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามานะ อาจจะเป็น คนเก่าๆที่คุณรู้สึกว่ามันจบไปแล้ว มันไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว เขาไม่กลับมาหรอก เพราะมันหายไปนานแล้ว หรือบางคนอาจจะแบบจบกันไม่ดี จบกันไม่สวย มีการทะเลาะกัน มีปัญหากัน ไม่เข้าใจกัน แล้วคุณคิดว่าเขาคงไม่กลับมาหรอก แต่เขาดันกลับมา กลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ กลับมาเพราะว่า คุณผ่านบททดสอบแล้ว มันเหมือนเป็นเกมที่เขาวางเอาไว้อะ เพื่อทดสอบคุณ กับคนของคุณเท่านั้นเอง ถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้ เขาก็ให้คุณเดินหน้าต่อไป เล่นเกมต่อไปได้ บางทีการที่เขาจับคุณและคนรักของคุณแยกกันมันอาจจะเป็นแค่บททดสอบ อย่างหนึ่งในชีวิตของคุณ เท่านั้นเอง นะคะ ทีเนี้ยพอคุณตื่นรู้พอคุณหันกลับมาดูแลตัวเองหรือบางทีเนี่ยบางคนอ่ะพอมีความรักแล้วลืมดูแลตัวเองลืมใส่ใจเรื่องของตัวเอง ไม่สนใจเรื่องอื่นเลยมาสนใจแต่เรื่องความรักทุ่มเทให้แต่กับความรักแล้วจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ คุณเกิดมาไม่ใช่แค่จะหยุดอยู่แค่เรื่องนี้ไม่ใช่หยุดอยู่แค่เรื่องความรัก คุณยังมีสิ่งอื่นที่คุณต้องทำที่คุณต้องไปต่อที่คุณต้องเติบโตแต่คุณไม่สนใจเขาก็เลยจับคุณแยกกันซะ ให้มันจบไปเพื่อที่คุณจะได้ตื่นรู้เพื่อที่คุณจะหันกลับมาสนใจตัวเองมากขึ้น ใครที่ ตื่นรู้ได้เร็วขึ้นใครที่ตื่นรู้ได้เร็วก็จะผ่านจุดนี้ได้เร็วคนเก่าก็อาจจะกลับมาเร็ว คนรักของคุณอาจจะกลับเข้ามาเร็ว หรือ อีกกรณีหนึ่งถ้าไม่ใช่คนเก่าๆถ้าคนเก่าๆที่หมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วหรือไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กันไม่ได้มีศีลเสมอกันไม่ได้เป็นความรักที่ดี เขาจำเป็นต้องออกไปจากชีวิตของคุณ แล้วคุณก็อาจจะได้เจอคนใหม่ๆSix of Cups อาจจะเป็นคนเก่าที่เก่ากว่า แฟนเก่าอะค่ะ ซึ่งหมายความว่าอาจจะเป็นคนในอดีตชาติ เป็นคนรักในอดีตชาติที่คุณจะได้เจอเป็นเนื้อคู่ที่ตามกันมา ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงนะคะ ไม่ต้องกังวล จะมีคนเข้ามาแน่นอน ต่อให้ไม่ใช่แฟนเก่าที่เลิกลากันไปที่เพิ่งเลิกลากันไปก็อาจจะเป็น เนื้อคู่ของคุณจากอดีตชาติที่คุณกำลังจะได้พบได้เจอ และมีความจริงจังมีความมั่นคง พลังงานของคุณมันเปลี่ยนแล้วพลังงานของคุณมันไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจไม่มีความทุกข์ใจเกิดขึ้น มันเหมือนคนที่ก้าวไปอีก step หนึ่งโตขึ้นไปอีก step หนึ่งนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่สบายใจ ช่วงที่มีเวลา หันมาเรียนรู้หันมา ดูแลตัวเองบางคนเนี่ยอาจจะได้เรียนอะไรใหม่ๆไปลงคอร์ส เสริมทักษะเสริมความรู้หาความรู้หาประสบการณ์อะไรใหม่ๆในชีวิต อาจจะเป็นสิ่งที่คุณชอบอาจจะเป็นงานอดิเรกที่คุณอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับคุณรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ ได้ทำในสิ่งที่รักได้ทำในสิ่งที่ชอบได้ดูแลตัวเองแล้วมีความสุข ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ไม่มีเรื่องอะไรให้ต้องทุกข์ใจหรือต้องกังวลเพราะพอเมื่อคุณปล่อยวางแล้วใจคุณเบาใจคุณสบายนะคะแล้วทีเนี้ยพลังงานคุณเปลี่ยนปุ๊บคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอะไรที่ไม่คาดฝันอะไรเก่าๆคนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆกลับเข้ามาทั้งๆที่คุณอาจจะปล่อยวางไปแล้วคุณไม่สนใจแล้วแต่การกลับเข้ามาในครั้งนี้กลับเข้ามาแล้วดีนะ อันนี้กรณีของคนที่เป็นคู่กันจริงๆเป็นคนที่ศีลเสมอกันเป็นคู่ที่แบบไม่ได้ toxic ไม่ได้สร้างปัญหาไม่ได้ดึงคุณลงต่ำอ่ะมีโอกาสที่เขาจะกลับมาแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ดีเขาจำเป็นต้องออกไปก็ปล่อยเขาไปค่ะเพราะคนดีๆจะเข้ามาคนที่มีศีลเสมอกันกับคุณจะเข้ามาและมีความมั่นคงอยู่ยาวอยู่นานคบนานนะคะ แล้วก็อาจจะได้ลงเอยกับคนคนนี้ด้วย แล้วก็ยังมีเรื่องของเงินทองที่ค่อนข้างโดดเด่นความอุดมสมบูรณ์เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะถึงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องเงินทองทรัพย์สินบางคนอาจจะถึงขั้นแบบสร้างเนื้อสร้างตัวได้ตั้งตัวได้อะไรอย่างเงี้ยการเงินดีขึ้นการเงินเริ่มเติบโตมากขึ้นหรือบางคนสามารถเก็บเงินได้ ไม่ใช้จ่ายแบบ สิ้นเปลืองสุรุ่ยสุร่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนที่ อยากจะ มีบ้านมีที่ดินหรืออยากจะมีทรัพย์สินอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันน่ะมีโอกาสได้นะคะ โอเคประมาณนี้ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ